น้องเขียวหวานเป็นกิ้งก่าที่ไม่เชื่องนะครับ ตอนนี้ค่อยๆยื่นมือนะครับ พร้อมกับอาหารนะครับ แบบนี้นะ ช้าๆนะครับ อาการเคลื่อนไหวช้าๆแบบนี้นะครับ เขาสามารถงับเราได้ทันทีเลย สมัยตอนที่เขาตัวเล็กกว่านี้เนี่ย ผมโดนเขากัดแล้วก็เป็นแผลเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ ไปเย็บสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ BalconZoo อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะอัปเดตความเชื่องของน้องเขียวหวานนะครับ มาดูกันว่าปัจจุบันนี้จากที่เราฝึกด้วยการให้อาหารด้วยมือมานานแล้วเนี่ย น้องเขียวหวานจะเชื่องประมาณไหนนะครับ ปัจจุบันนะครับน้องเขียวหวานก็เชื่องขึ้นเยอะมากนะครับ ตอนนี้เวลาเดินมาถืออาหารเดินมานะครับ เช้าๆนะเขาก็จะกระโดดเกาะกรงนะครับ แล้วก็เหมือนอยากออกมาหานะครับ เดี๋ยวเอาตัวช่วยก่อนนะครับ ใช้เป็นบันได น้องเขียวหวานมากินผักกันดีกว่า เดี๋ยวเราเอาผักล่อนะครับมากินโชว์กล้องเลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้คลิกเกอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กินบนมือแบบไม่ได้มีความตื่นกลัวหรือว่าก้าวร้าวอะไรนะครับ แล้วก็สำคัญเลยอีกัวน่านะครับ การเข้าหาไม่ว่าจะเป็น green iguana หรือว่าพวก rock iguana ทั้งหลายนะครับ ก็ต้องให้ความระมัดระวังเขานิดนึง เพราะว่าเขาเป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่นะครับ สามารถทำอันตรายกับเราได้ครับทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาชอบขึ้นมาบนคอผมนะ แล้วก็ให้พาเดินเที่ยวนะครับ ดูไซส์ขนาดนี้ ตอนนี้ยังไม่ค่อยโตเลยนะ ผมว่าเขาตัวเล็กเลยแหละ เป็นอีกัวน่าที่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็เรื่องเล็บนะครับ เล็บเขาอีกัวน่าเนอะเล็บแหลมคมอยู่แล้วนะครับ จริงๆถ้าใส่ถุงมือเล่นได้ก็จะทำให้เราไม่เป็นแผลเยอะนะครับ นี่ดูขนาดน้องเขียวหวาน ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ โตช้าแต่ว่าหางยาวมากนะครับ นี่นะครับ ต้องระวังเล็บเขานะครับ เล็บคมมากนะครับ นี่ปัจจุบันนี้ก็สามารถขึ้นไหล่แล้วก็พาไปเดินเล่นข้างนอกกรงได้นะครับ วันนี้นะ วันนี้สีสวยนะครับ วันนี้สีฟ้านะ ปกติจะตัวดำๆนะครับ เวลาเจอทีไรนะ ชอบทำตัวดำๆ ตอนนี้เขาก็ เป็นคู่อริกับน้องขาวนะครับกรงข้างๆนะครับ ไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรง แต่ว่าเวลาที่เขา เดินไปเจอน้องขาวเนี่ย เขาก็จะทำหน้าหงุดหงิดนะครับ ผงกหัว แล้วก็เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการฝึกให้เชื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการฝึกกันครับ โอเค อันนี้เป็นวิธีการฝึกที่แนะนำสำหรับผมนะครับ เป็นสูตรที่ค้นพบโดยน้องเขียวหวานนี่แหละครับ สมัยก่อนน้องเขียวหวานนะครับ ไม่เชื่องนะครับ เป็นกิ้งก่าที่หลุดมานะ แล้วก็มีคนจับได้แล้วก็เอามาให้ผมเลี้ยงนะครับ การให้อาหาร ด้วยมือนะครับ หรือว่า hand feeding นะครับ เป็นการสร้างความไว้วางใจนะครับสำหรับสัตว์นะ จากปกติที่เขาไม่ชอบมนุษย์ใช่ไหมครับ เวลาเจอแล้วก็ต้องคอยหลบหนีใช่ไหมครับ เราก็ทำให้เขาไว้ใจด้วยการให้อาหารนะครับ สมมุติว่าน้องเขียวหวานเป็นกิ้งก่าที่ไม่เชื่องนะครับ ตอนนี้ เราก็เริ่มจากการเคลื่อนไหวตัวให้ช้าที่สุดนะครับ สมมุติว่าเราจะเข้าหาเขาเนี่ย เขาอยู่ในกรงใช่ไหม เราอาจจะอยู่ข้างนอกกรงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆยื่นมือนะครับ พร้อมกับ อาหารนะครับ แบบนี้นะ อาจจะชิ้นเล็กๆสำหรับตัวเล็กๆนะ ช้าๆนะครับ ช้าๆ ในปกติแล้วเนี่ย เขาจะยังไม่กิน เพราะว่าเขายังไม่ไว้ใจ เขาจะดูท่าทีสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ เคลื่อนไหวช้าๆแบบนี้ให้เขาเดินเข้ามาหาเราเองนะครับ อดทนนะครับ ต้องรอนะครับ รอให้เขาเดินเข้ามาหาเราเองนะครับ แล้วก็กินแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และอย่าเพิ่งไปโดนตัวเขานะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเลยนะ ถืออาหารเอามาป้อนให้นะครับ ถ้าเขายังไม่กินรอนะครับ อดทนรอไว้ก่อนนะครับ จนกว่าเขาจะกินนะ แต่สมมุติว่าพักใหญ่แล้วยังไม่กินนะครับ ให้เราออกมาช้าๆนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งให้อาหารเขานะครับ พวกนี้สามารถอดอาหารได้หลายวันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นการฝึกเขานะ อีกวันนึงนะครับ หรือว่าห่างกันอีกหลายๆชั่วโมงก็ได้ แล้วเราก็ เอาอาหารยื่นเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ จนกว่าเขาจะเดินเข้ามาหา แล้วก็กินอาหารนะครับ ทำซ้ำๆทุกวันนะครับ หลายๆวันเข้านะครับ พอหลายๆวันเข้า ช่วงที่เราป้อนเนี่ย เขาจะเริ่มไว้ใจ เราก็เริ่มสัมผัสตัวเขา สมมติอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็สัมผัสตัว อันนี้เขาจะกินมือนะครับ เพราะว่าเขานึกว่ามีอาหาร แล้วเริ่มสัมผัสตัวเขาระหว่างที่เขาเคี้ยวนะครับ เราก็สัมผัสตัวเขาเบาๆนะ แต่ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ให้ใหม่ แล้วก็จับใหม่ แบบนี้แล้วปล่อยพอ ถ้าสังเกตว่าพอเขาดึงตัวหนีหรือว่าเขามีอาการตื่นกลัวนะครับ ให้ถอยทันทีนะครับ แต่ช้าๆ ถอยมือออกมาเพื่อรักษาระยะห่างนะครับ เขายังไม่ไว้ใจเรา เราก็ถอยมือออกมา ช้าๆนะครับ เคลื่อนตัวให้ช้าที่สุดนะครับ ไม่ให้เขาวิ่งไปชนกรงนะครับ อาจจะทำให้เขา บาดเจ็บที่ปากได้นะครับ แล้วปลายปากเขาเนี่ยไม่สามารถซ่อมแซมได้นะ ปลายปากเขาจะเป็นแผลเวอะนะครับ แล้วก็จะเป็นตำหนิไปตลอดเลยนะครับ จับให้เยอะขึ้น จริงๆเริ่มจากการลูบบนหัวก็จะดี เพราะว่าเขาจะหลับตานะครับ เขาจะหลับตา พอเขาหลับตาแล้วเขาจะนิ่งนะครับ แล้วเราก็จับส่วนอื่นได้อีก พอคำได้เยอะๆนะครับ หลายๆวันเข้าแล้ว ฝึกหลายๆวันเข้าแล้ว ให้เราช้อนนะครับ ช้อนท้องนะ พอเขานิ่งอย่างนี้นะ ต้องนิ่งมากๆเลยนะครับ ช้อนท้องขึ้นนะครับ เพื่อ ยกเขาขึ้นนะ ช้าๆ ฝึกอุ้มนะครับ อันนี้คือหลายวันแล้วนะ ฝึกอุ้มให้เขา รู้ว่าเราสามารถอุ้มเขาได้นะครับ ไม่อันตรายนะครับ เวลาอุ้มอีกัวน่านะ สำหรับอีกัวน่าในไซส์เล็ก ไซส์แบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่ใหญ่มากนะ ก็ใช้การช้อนท้องนะครับ ช้อนหน้าอกนะครับ แล้วก็อีกมือที่ว่างนะครับ ให้ช้อนโคนหางขึ้นนะครับ เพื่อให้เขามั่นคงนะครับ ให้เขารู้สึกมั่นคงนะครับ หลังจากนั้นเราจะรู้สึกเจ็บนะครับ เพราะว่าเล็บเขาจะทิ้งน้ำหนักลงมาที่มือเราแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เพื่อสัตว์ที่เรารักนะครับ ก็ยอมเจ็บสักนิดนึงนะครับ พอรู้สึกว่าเขาเริ่มดิ้นหรือว่า เขาเริ่มเดินเนี่ย ก็ให้วางเขาลงนะครับ แล้วก็ช้าๆถอยออกมา หลักสำคัญของการฝึกก็คือ ต้องเคลื่อนตัวให้ช้าที่สุดนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวแบบช้าแบบนี้นะครับ อย่าเอาไปใช้ฝึกอีกัวน่าโตเต็มที่นะครับ เพราะว่าเราจะเป็นแผลแน่นอนนะครับ หนักด้วยนะครับ เพราะว่าในอีกัวน่าที่ดื้อๆแล้วโตเต็มวัยเนี่ย ฝึกค่อนข้างยากนะครับ การเคลื่อนไหวช้าๆแบบนี้นะครับ เขาสามารถงับเราได้ทันทีเลย นะครับ ก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ การฝึกอีกัวน่าตัวใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูคุณอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นอีกัวน่าโตเต็มที่นะครับ ที่ไม่ได้รับการฝึกมานะ อันนี้ก็เป็นความผิดของผมเองนะครับ เขาเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ฝึกเขา เพราะว่าเราเริ่มเลี้ยงเขาเป็นตัวแรกนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนั้นผมลงรูปไปในกลุ่มอีกัวน่านะครับ แล้วก็ มีคนชอบเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่า น้องอาทิตย์ของผมเนี่ยหล่อขนาดนี้นะครับ คนให้ความสนใจกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ สมัยตอนที่เขาตัวเล็กกว่านี้เนี่ย ผมโดนเขากัดแล้วก็ เป็นแผลเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือการ ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ นี่คือคุณอาทิตย์นะครับ เป็นน้องอีกัวน่าสุดหล่อของที่บ้านนะครับ เป็นอีกัวน่าที่ไม่ได้ถูกฝึกมานะครับ ก็เลยจะดุนิดนึง ต้องรู้วิธีการเข้าหานะครับ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะครับ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมครับว่าการฝึกอีกัวน่าเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้อีกัวน่าที่เชื่องแล้วเนี่ย ก็สามารถดูแลได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นอีกัวน่าที่ดุเนี่ยก็จะมีปัญหากับการตรวจสอบสุขภาพหรือว่าการให้อาหารนะครับสำหรับใครที่ได้อีกัวน่าที่เชื่องมาแล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ขอให้ ยังคงฝึกเขาต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้เขาดุในภายภาคหน้านะครับสำหรับใครที่ได้รับอีกัวน่าที่ดุดุมานะครับ ก็ขอให้โชคดีกับการฝึกนะครับ แล้วก็ฝึกให้เขาเชื่องขึ้นมาให้ได้นะครับ ก่อนที่เขาจะโตเต็มที่แล้วก็ฝึกยากนะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับการฝึกอีกัวน่านะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนายแบบนะครับ คือน้องเขียวหวานนะครับ และก็คุณอาทิตย์ วันนี้BalconZooต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BalconZoo ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะครับ ใครมีไอเดียอยากดูคลิปเกี่ยวกับสัตว์ตัวไหนนะครับ ก็บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้BalconZooต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ